นั่งใด เฮ้ย
นี่ธรรมศาสตร์
เฮ้ย เป็นไงมันจังไง
เอ้า
โอ้
ยัง
หมู โอ้หมู
เอ้าเป็นยังประเทศนี่โอ้
หมู หมูกัน จังไง มาพ่อหมูครับหมูเรียนหนังสือน้ำกันไปไหนมาไหน
มันก็เดี๋ยว คือมาเห็นอยู่นี่นี่ เอากันนี่แล้วก็จะมาเรียน
ที่ มาเรียนโอ้ไปพาเลาะเนี่ยสบายดี
สบายดี เอาผ้ารอครับผ้ารอแน่นอนแน่นอนครับ
พาเลาะเนี่ยพาเลาะเนี่ย หมูครับหมูเรียนหนังสือรุ่นเดียวกันมหนึ่งถึงมสามเคยมาเจอกันอยู่โอซาก้า ปีไหนฮะสามสี่ปีขึ้นหลัง
สองสองสองสามปีสามปี
สามปีขึ้นหลังมาพอกันอีกแล้วครับอันนี้เพิ่นอยู่เกียวโต อ่าเดี๋ยว
เอา
ซื้อส่งพิษไส้ไปไปเปลี่ยนกางเกงก่อนจะไปไปกันไปโอ้โอ้ดีใจดีใจ อ่า ครับมาขอเจรจาเปลี่ยนกางเกงครับซื้อกางเกงไปเมื่อวานเนี่ย ของยี่ห้ออีซูซุครับ สรุปสุดท้ายครับ ให้เปลี่ยนครับแน่นอนครับมาตรฐานนี่ลีลานข้าเจ้า ซื้อแต่มือบ้านครับ น่ารักมากครับร้านน่ารักมากนะ นะฮะครับเสื้อผ้ากางเกง สวยครับสวยงามมาก หลายยี่ห้อนี่ขายดี ของญี่ปุ่นครับยี่ห้อดังของญี่ปุ่นครับ อีวิสุผู้ใดมีโอกาสมาได้ครับเด้ออยู่ศูนย์ของเขานี่แหละ หากหลายอืม เออ ยังโอ้ยก็พากันเฮ็ดหยังกะดอกกะเดียมาเฮ็ดหยังต่อคิวกันนะ ซื้อเกิบโอ้ มันถูกครับมันถูกกว่าเมืองไทย มันถูกกว่าเมืองไทยก็เลยซื้อกัน ซื้อเกือบพะนะ ต่อคิว ต่อคิวซื้อเกือบกันพี่น้องเมืองยานี่ คนเยอะมากครับวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับที่เราอยู่ที่โอซาก้าครับแต่ว่า จะไป ดู พื้นที่ ออกชานเมืองบ้างครับวันนี้ สิไปทางชานเมืองเนี่ยสิเป็นจังไงไปไปเบิ่งกันครับแรก พาไปหาเช่ารถหน่อยเฮ้ย
เออเนี่ยสิพาไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เช่ารถเช่ารถขี่โกโก้หาครับรอเล่น
โต๊ะ
เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปเช่ารถครับให้เพื่อนพาไปเช่ารถ ขี่ขับ ในโอ้หรือสิเช่าแลมโบคันนี้
มันมีโชว์รูมด้วยลัมโบกินีมีโชว์รูมอยู่นี่ตัว
อืม บ่ เออเดี๋ยวเราจะไปเช่ารถขับกันนะครับที่โตเกียว
เดี๋ยวลัมโบกินี
โอ้ที่โอซาก้าโอซาก้าหลงแต่โตเกียวอยู่เลยอืม
มีโชว์รูม
โอซาก้า
นี่ซินไซวาซิจนใน
ในมูมู
ศูนย์การค้า
อ่า
ของ
ของ
โอซาก้า
โอซาก้าอ๋อ
ใหญ่ที่สุดมีพวกโชว์รูมโอ้ยของแบรนด์เนมเบอร์เออร์เมส
ชินชัยบาชินี่ เนี่ย อ๋ออันนี้ครับแมทเฮ็ดกับเฮ็ดกับมือ
เนี่ยถนนกันใหญ่ยังเมื่อคืนนี่มีไฟ
เออผู้ไหนต่อคิวกันได้เดี๋ยวนี้สิไปเบิ่งโอ้ย เคยซื้อโอ้อากาศดีมากครับวันนี้ สุดยอดของอากาศครับพี่น้องเอ้ย คุณนะ อากาศดีหลาย ที่ญี่ปุ่นนะครับ เดินชมเมืองเขา โอ้เนาะ นี่ เป็นไงครับ อากาศดีปะ
ดีหลายครับผม
ดีหลายเนาะ
ครับ
ไปหาเลาะน้ำบ้านนอกกันได้แม่จากมือหนึ่งเนาะมีตลอดในเมืองหลาย
ไปซื้อหน้าเนาะครับ
หาซื้อนะ ไปเบิงหาหมูไปเฮ็ดมาเฮ็ดหน้าบุญมาสาขาญี่ปุ่นไป
ร้านมันอยู่ทาง ทาง
ไปสันไปเลย ไปเช่ารถก่อนครับแป๊บนึง หารถขี่ก่อน ย่านนี้จะเป็นย่านขายรถ หรูทั้งนั้นครับ เมื่อกี้ Lamborghini Ferrari ตอนนี้แมคลาเรน นี่ครับพี่น้อง อยู่เมืองญี่ปุ่นนี่ก็ประมาณสิบห้าสิบหกล้าน อยู่ไทยก็สามสิบกว่าล้าน อ่าญี่ปุ่นจะถูกกว่า รถ เมืองไทยจะแพงครับ ถ้า อยู่ประเทศเขาแท้ๆยุโรปแท้ๆครับบ่แพง คนไทยนี่ถ้า ถ้าว่าถึงรถยนต์นี่ พวกรถสปอร์ต พวกเฟอร์รารี่แลมโบกินี่ แมคลาเรนนี่ ก็จะ ถูกกว่า ที่ประเทศไทยเท่าตัวครับ ปอร์เช่เองสิ อ่าคันละสิบล้านบ้านเฮาอยู่เมืองนอกก็สี่ล้านกว่าบาทห้าล้านจังสิ ราคารถเมืองไทยจะแพงนะครับ อันนี้ก็เจอคนไทยนะเนี่ยมาดูงาน มาคาเลน แลมโบกินี่ บอกคนไทยคนไทยเบิ้งหน้าตา
คนไทยประเทศแถวๆข้างบ้านเฮานะครับ
เออบอกเบิ้งเบิ้งหน้าตาละไทยล่ะเนี่ย
ไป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 ข้าม
ไป
นี่เดี๋ยวบอกมัน
ท้องห้องเริ่มหิวครับ
มันตึกนี่ตัวว่ามันตึกนี่ติด
ท้องห้องล่องหิวครับกำลังสิหากินข้าว เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวโอ้กิน
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ อุเมโนฮานะ
กินแบบใดก่อน
อาหารญี่ปุ่นของแท้แน่นอน
โอ้
แบบจอกจอกแจ๊กแจ๊กออกมาแบบของแซ่บ
อ๋อ
มีเต้าหู้มีแบบดีเพื่อสุขภาพ
เออ เออเออเดี๋ยวเปิดแล้ว
สั้นยี่สิบเอ็ด
ไปสั้นยี่สิบเอ็ด
มือนี่เป็นบ้านธรรมดาคือว่าสิได้อยู่
เออบริจอง จะให้กินว่าวันที่สั้นยี่สิบเอ็ด นะ
ยี่สิบเอ็ด
ครับ ตอนนี้อยู่ชั้นยี่สิบเอ็ดของ โรงแรมอย่างบ่บ่จือซือ
ตึกยังบ่ฮอดจำบ่ได้
ตึกนี่แหละเป็นตึกครับ ขึ้นมากินอาหารญี่ปุ่นครับ มี
อุเมโนฮานะ
แบบเซต ฮะเขาเนี่ย
ชื่อร้านอุเมโนฮานะ
อีโอเมนุฮะนะ
อุเมโน
เขาว่าเป็นร้านมีชื่อเสียงของญี่ปุ่นว่าซั่นเด้
เอ
เขาต้องมาขายน้ำโรงแรมแน่ <laughs> อยู่สถานที่ แบบ
อาหารเพื่อสุขภาพอาหารดีอาหารแซ่บ
อาหารเพื่อสุขภาพดีอ่ะซีแซ่บสำหรับซีสุขภาพสำหรับ
อืม
ไปไปกินน้ำกันครับพี่น้องครับ มา
เพิ่นสิมักอยู่เด้คือคิดว่า
มา
อ๋อลองเบิ่ง
คักอยู่ มาลองเบิ้ง
เอา
เขาเจ้าให้คนขึ้นอยู่บ่ครับบ่ให้เด้เนาะ
เอารถก็ขึ้นเนี่ยล่ะ
บ่แม่นหมายว่าอั่นคนย่างไปเที่ยวไปถ่ายรูปไปหยังซี้แหม
อืม โอ้
โอ้เฮาก็บ่ฮู้เด้อ
โด
เนาะบ่บ่
บัดทีนี้
โดมยังเกาะตัวไงเนี่ย
เคียวซิราโดมเคียว
อ๋อเคียวซิล่าโดม
เคียวซีล่า
อืม
ที่ว่าเขาจัดเวทบอลนี่ยังแน่งานคอนเสิร์ต
สนามเหย้าของโอลิก
สนามเหย้าของเอริกของเป็นอันได้ลูกแล้วก็งานแล่นแล่นนี้กัน อืม ญาติลูกกัน เออเหอคักแน่ครับ สวยๆครับ ตึก ชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด ของตึกนี้นะครับ ที่เรามากินข้าวกันนะครับ นะ ลองชิมมึงดู
ชิมาเซ
รสชาติเป็นไงเอาชนะยก
เต้าหู้ตัวนี้เต้าหู้มันบ่
เต้าหู้ครับ
ตัว โตฟูโตฟูですかโตฟู
เป็นไง
อืมแซ่บครับหอม
แซ่บมันบ่หอม
これなん
เอาได้การอยู่ได้
แต่ว่ามันก็บ่แพงเด้พี่
โอเคไงวะ อืมเบิ้งครับเริ่มต้นเต้าหู้กับอันนี้ครับ
อืม เต้าหู้ไข่เนาะครับเนาะ
เต้าหู้ไข่บ่อ๋อแซ่บมันบ่
อืมแซ่บครับ
มันเขาว่าไทยนี่เดี๋ยวเขาลืม
ลองมึงดูพี่
อืม
คนข้างๆตัวเขาสิบ่รำคาญบ่เนาะลุกไปลุกมานี่คนญี่ปุ่นเขาสิว่ามารยาทโอ้ยอยู่
อืม อืม
ญี่ปุ่นเขา
บ่ใช่
บ่ บ่ใส่แล้ว
อืม
แนวอื่นนี่บ่บ่แตะบ่ซ่อมบ่มีต่อไปเครื่อง เครื่องเสียเครื่องนั้น เขาสิอันเขาสิบ่ซื้อขายกันญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นนี่เขาสิส่งส่งออกไปบ้านเฮาพุ่นน่ะคิดว่า
มันบ่คุ้มเนาะ
อืม
เป็นไรออมครับ ออม
ครับอ้อมอ้อมเนื้อเนาะครับ
ออมเนื้อ เนื้อขาไล่ไง
ครับเนื้อขาลาย
เปิดป้าดใส่ผักกระแยงพร้อม
ครับ
กระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ซิมก็เด้อสัน จะแซ่บตัวเว้ย โอ้เขามีบวงให้อยู่
เห็นว่ากระไดเด้
เดี๋ยวบวงเขาก็มีให้อยู่ โอ้ ให้มาเทละอย่างเทละอย่างกินหมดแล้วให้ยกออกกินหมดแล้วยกออกกับมาใหม่จังซี่นะ โครงการเขาเจ้านโยบายเขาเจ้า ซิมก่อนพี่น้องครับ
โอ้ยมันเกิดอันนั้นแท้อันนั้น
อีหยังครับ อีหยังเนี่ย น้ำซุปอันนี้สาเกเด้
พวกกันนั่นเด้พวกอัน
เขาสั่งสาเกเด้บ่แม่น
หยังก็ พวกเมาค้างพวกนั้นเด้
อ๋อกินอันนี้บ่
อันนี้บ่ครับ
นี่อืมพวกเมาค้างพวกนั้น้ดีครับ
โอ อ้อมบักหอย
อืมแม่น
ซุปหนึ่งหอย
น้ำซุป
ฮ้อนๆน้ำซุปอ้อมบักหอย
น้ำซุปหนึ่งหอย
เอาลองเบิ่งเอาลองเบิ่ง
อืม
อันนี้นะพี่
ลองเบิ่งเนาะเอา
อืม
พับพับพับพัน
หน่อไม้แซ่บบ่ตามฤดูกาลแซ่บบ่
แซ่บ แซ่บอะไร ให้หลายอย่างพูดครับพี่น้องอาหารเซตญี่ปุ่นไม่มีหอดอันนั้นไหมเอาเลยเอาเลย
เอา เต้าหู้ตัวเต้าหู้ตัวนี้
อืม อืมเอาละครับ แซ่บบ่ นั่นเด้ กินอยู่พุ่นนะ พุ่นนะอ้อมบักหอยเจ้ากินแน่ไหม
หอมบักหอย
มากูท่านนี่กินได้กินไหม
อืม
ครับครับผมเอาแล้วครับพี่
พุ่นนะ โอ้ย
ตอนแรกเพิ่นว่าสิบ่อิ่มบ่เนี่ย
มาเด้อครับเด้อ ว่าย่านบ่อิ่มมาติ มันก็ถือพวก สามพันเก้าร้อย ครับ
ส้มผักครับ
กินกินไปกินมา
สามพันเก้าร้อยเยนนะฮะมีข้าวสมผักพร้อมอืมมีข้าวสมผัก
ส้มผักก็มีครับ
กินไปกินมาไก่อิ่ม
กินกับอ้อมบักหอย
เออสมผัก
แม่นบ่กินไปกินมาไก่อิ่ม
แม่ ไก่อิ่ม ตอนนี้
ว่ากะสิมีเด็กน้อยออฟ
มีแต่ผมนี่แหละไปเก็บกิน
ครับ พี่น้องคุณผู้ชมครับตอนนี้อิ่มแล้วนะครับ
เอ้ยยังมีของหวานเด้เดี๋ยวจะมี
เออยังมีของหวานหวานบ่เอา โอ้ยังสิมีของหวานอีกอยู่
และในราคาสามพันหกเนี่ยพี่
เดี๋ยว ขออนุญาต อิ่มเช็คบิลได้เนาะจะได้เดินทางต่อนะครับเดี๋ยวพอกันในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศดีๆสวยๆงามๆครับของเมืองโอซาก้ามาฝากนะครับเดี๋ยวเราจะไปชานเมืองกันบ้างแต่วันนี้คงไม่ทันแล้วครับสวยแล้ว นะ แต่ไม่เป็นไรตอนนี้กี่โมงแล้ว
บ่ายโมง
บ่ายโมงก็ยังไม่ทันอยู่เลยเนาะเขาขี่รถไฟฟ้าไปบ่ทันบ่
บ่ทัน
ไปทำชานเมืองบ้านนอกนี่ไหมไปหางมบักหอยกับปูกับป่าไปหาซิดเบ็ดนี่ไหม อืมเดี๋ยวไปนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาคอมเมนต์มาบอกมาจ่าน้ำกันครับเมื่อนี้สามหนุ่มสามมุมครับพอกันไป ไปต่อครับ ยังเหลือไอศครีมพี่น้องเอ้ยไอศครีมมาอีกแล้ว ตรงเนี้ย โอ้ยว่ามันจบทริปเลยเด้เนี่ยอาหารการกินยังเหลือไอศครีมอยู่